ปิยะนุชโชว์ทีเด็ดลูกสาดพาอาเซอร์เรนคว้าแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจานสองสมัยซ้อน ปิยะนุชแป้นน้อยตัวรับอิสระวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ทีเด็ดลูกสาดพาอาเซอร์เรนคว้าแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจานสองสมัยซ้อน วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกสิบเจ็ด อย่างที่ทราบกันดีว่าในบรรดา ยี่สิบห้า นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดเตรียมทำศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ มีเพียงปิยะนุชแป้นน้อยตัวรับอิสระวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเท่านั้นที่ยังไม่เสร็จสิ้นการแข่งขันลีกอาชีพ ล่าสุดวอลเลย์บอลอาเซอร์ไบจานซูเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศโดยเป็นการพบกันระหว่างอาเซอร์เรนบากู แชมป์เก่า และเอฟเชเรนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ผลปรากฏว่าอาเซอร์เรนบากูเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะแอฟเชเรนไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสาม สิบห้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด แถมมีจังหวะที่ปิยะนุชแป้นน้อยโชว์ทีเด็ดลูกสาดช่วยให้อาเซอร์เรนบากูขึ้นแมตช์พอยต์อีกด้วย ส่งผลให้อาเซอร์เรนบากูคว้าแชมป์ลีกสองสมัยซ้อนและเป็นแชมป์ลีกรวมแปดสมัยประกอบด้วย สองพันสอง ศูนย์สาม สองพันสาม ศูนย์สี่ สองพันสี่ ศูนย์ห้า สองพันสิบห้า สิบหก สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สองพันสิบแปด สิบเก้า สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่